ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เนินหมาหอบ หรือตอนนี้เขาเรียกว่าเนินฮิปฮอป ทำไมถึงชื่อว่าเนินฮิปฮอปครับ
คือเนินที่หอบที่สุด ที่ขึ้นม่อนจอง ตีนม่อนจองคือเริ่มแรกแล้วก็มา เนินหมาหอบแล้วก็มาเนินฮิปหอบเนินสามหอบรู้สึกจะหอบทั้งหมดเลยครับ
ตอนขึ้นน่ะก็เหนื่อยอยู่ค่ะพอขึ้นมาถึงบนนี้มันหายเหนื่อยเลยก็ขึ้นมาเห็นสิ่งสวยงามบนนี้
เหนื่อย ก็เหนื่อยดี
ชิวๆค่ะสบาย
โอกาสเลย
เหรอครับ
เดี๋ยว
มันมีเปลี่ยนไปหลายหอบเงี้ยสามสี่สิบกว่าปีแล้วเงี้ย
ความหมายก็
เปลี่ยนเปลี่ยนเหนื่อย
ความชัน
ครับ คือเนินที่หอบที่สุด ผมอุดรปนวลีครับเจ้าหน้าที่ดูแลการท่องเที่ยวม่อนจองครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย
ม่อนจองนี้เปิดมาได้กี่ปีแล้วครับเปิดมาตั้งแต่ปีไหนครับ
ตั้งแต่ ราวๆสักสี่สิบปีครับตั้งแต่ปลูกป่าเข้ามาถึงที่ขายบัตรจริงๆก็ได้ปีที่สามครับ ขายบัตรจริงๆนะครับเมื่อก่อนนี้คือเข้ามาคือติดต่อทางกรม อุทยานหรือว่าติดต่อมาทางเราโดยตรงนักเที่ยวตอนเมื่อก่อนยังไม่เยอะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เราจะเยอะสุดก็แค่สี่ร้อยคนจะมีเจ้าหน้าที่ทุกอาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขึ้นมาดูแลเราจะมาประจำที่นี่เลยชุดหนึ่งก็ประมาณ แปดคนครับมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่ กองกับการนั่นที่ ที่พักอยู่ ครับมีเจ้าที่ดูแลเรา
ม่อนจองนี้เปิดเดือนไหนถึงเดือนไหนครับ
เปิดสี่เดือนครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็ปิดนะครับ
ความแตกต่างของแต่ละเดือนเป็นยังไงครับ
ปลายฝนต้นหนาวนี่อากาศก็อาจจะปิดปิดเปิดเปิดทุ่งหญ้ายังเขียวมกราหรือกุมภานี่ทุ่งหญ้าจะเหลืองแล้วเป็นสีทองสวยครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่จุดเริ่มเดินนะครับจากจุดเริ่มเดินไปจนถึง ลานกลางเต็นท์ใช้เวลาเดินทางประมาณสองถึงสามชั่วโมงครับแล้วก็จากจุดกลางเต็นท์ไปจนถึงหัวสิงใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง ไปเลย
ภาพรวมทั้งหมดมาถึงหัวสิงห์นะครับเกือบแปดกิโลนะครับสองชั่วโมงครับเดินไปพักไปนะครับ
แล้วช่วงที่ปิดนี่คือปิดทำอะไร
ช้างขึ้นมาเยอะนะครับ
ขึ้นมาที่นี่ครับ
ครับผมด้านล่างที่เราเห็นนะครับที่โล่งๆนะครับเป็นที่อยู่ของช้างนะครับกลางเดือนมกราหรือกุมภาเนี่ยจะเยอะถ้าขึ้นมาแล้วมันขวางทางเราหรือว่าปิดทาง เราจะสั่งปิด ครับสั่งปิดประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนกุมภาทางเดินเรามาก็เป็นทางช้างผ่านอยู่แล้ว ครับ
ทำไมช้างถึงมาหลังกุมภาครับ
อ่าเป็นวงเวียนชีวิตของมันครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ แหลมสิงห์ครับ
ไม่ใช่
ฮะอะไรนะ
หัวสิง
หัวสิงห์ครับและไอ้จุดที่เรา กำลังอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า หัวริง ลิงมาร้องยังไงนะ ลิงมันร้องยังไงนะ
เจี๊ยกเจี๊ยก
สาเหตุที่เรียกว่าหัวลิงนะครับเพราะว่าผาตรงนี้มีลักษณะคล้ายกับหัวลิง แต่ผมว่าบางทีมันก็คล้ายกับคิงคองนะ ซึ่งจากตรงนี้เราก็จะสามารถมองเห็นผาหัวสิงได้อย่างชัดเจน
เปิดภูครั้งแรกที่แบบมีนักท่องเที่ยวมานี่คือ มีอุปสรรคอะไรบ้างครับ
เมื่อก่อนก็เป็นเรื่องทางครับเส้นทางมาก็ลำบากอย่างที่เราเห็นอยู่เรานั่งรถมาเป็นชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คือก็ ฝนไม่ตกก็ทางจะขึ้นง่ายหน่อย ถ้าฝนตกมาเราจะรถจะขึ้นไม่ได้เลย ต้องใช้โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นมาทั้งหมด
ต่อไปคิดว่าจะมีการวางแผนที่จะพัฒนาที่นี่ยังไงบ้างครับ
ของเราคือมันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ การท่องเที่ยวมันก็แค่สี่เดือนครับถึงเวลามันต้องปิดครับเพราะว่าสัตว์ป่าเยอะถ้าช้างมาหรือขวางทางหรือว่าปิดทาง เราก็สั่งปิด